สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้นะคะ ทางช่อง Nokpednam เองกะสิได้พาทุกๆคนมาเบิ่งถนนหนทางในต่างแดนเนาะค่ะเนาะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ ถนนหนทางของเมืองฟินแลนด์เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งถนนเส้นนี้นะ เฮาเดินทางจากเมืองกอสกา เฮาสิมาเมืองโยอินโซเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ ที่เห็นอยู่นี่ล่ะ ถนนหนทางของเมืองฟินแลนด์นะ เพิ่นงามงามเด้อค่ะนี่นะ ซึ่งเฮามีโอกาสได้มาเลาะเล่นเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เลยได้ถ่ายคลิปมาฝากทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งถนนหนทางของเมืองฟินแลนด์เนาะค่ะเนาะ เฮาเดินทางจากเมืองกอสกามาเมืองโยเอนซูเนาะค่ะเนาะ ซึ่งระหว่างทางนี่กะสิผ่านเมืองฮามินา เมืองมิกกิลีเนาะค่ะ ก่อนที่สิถึงเมืองโยอินซูเนาะ นี่ล่ะ เบิ่งถนนหนทางบ้านเมืองของเพิ่นเนาะ อย่างงามเลยเด้อ สำหรับถนนหนทางของฟินแลนด์เนาะค่ะเนาะ เป็นอีกประเทศหนึ่งเนาะค่ะ ที่มีถนนหนทางที่สวยงามมากๆเลย สำหรับเมืองฟินแลนด์เนาะค่ะ แต่ว่าต่อให้ถนนโล่งถนนงามส่ำใดนี่กะ สำหรับกฎหมายเพิ่นให้ขับอยู่ประมาณเท่าใดก็ต้องเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ คือให้ขับ 80 ก็ต้อง 80 เนาะ ต่อให้ถนนโล่งส่ำใดก็บ่มีสิทธิ์เหยียบไปมากกว่านั้นดอกเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ากฎหมายอยู่นี่นี่เพิ่นสิเคร่งครัดแฮงอะนะ ถ้าเพิ่นให้ขับ 100 ก็ต้อง 100 จั่งซี้เนาะ ก็คือตามลิมิตที่ทางกฎหมายเพิ่นกำหนดขึ้นมาล่ะว่า แต่ละช่วงเส้นทางน่ะเพิ่นสิให้ขับเท่าใดเนาะ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนเนาะค่ะเนาะ เบิ่งถนนหนทางบ้านเมืองของเพิ่นเนาะ อย่างสวยงามอีหลี สำหรับไอ้เมืองฟินแลนด์เนาะค่ะ สวยงามมาก มีโค้ง มีลอดใต้สะพาน มีทุกอย่างเลยเด้อค่ะ สำหรับถนนหนทางของเมืองฟินแลนด์น่ะ ซึ่งนกเป็ดน้ำเองก็มีโอกาสได้มาเที่ยวเนาะค่ะเนาะก็เลยได้มาเก็บคลิปถนนหนทางของบ้านเมืองของเพิ่นมาฝากทุกๆคนนั่นล่ะสำหรับไอ้ถนนหนทางเมืองฟินแลนด์เพิ่นก็สิขับรถด้านขวาเนาะค่ะเนาะซึ่งมันก็คนละข้างกันกับเมืองไทยเนาะค่ะเมืองไทยนี่ขับด้านซ้ายเนาะสำหรับเมืองฟินแลนด์เพิ่นสิขับด้านขวาเนาะค่ะเบิ่งถนนหนทางเนาะค่ะนี่สวยงามมากๆเลยรถบ่ค่อยหลายเนาะค่ะสำหรับเมืองฟินแลนด์นะเพิ่นมีถนนหลายสายเนาะสำหรับคนใช้รถใช้ถนนนี่เพิ่นก็ไปตามเส้นทางที่เพิ่นสะดวกสบายนั่นล่ะรถบ่ได้ติดคือเมืองไทยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องถือว่าถนนโล่งมากๆเลยสำหรับเมืองฟินแลนด์ก็สิมีบางช่วงเนาะค่ะที่เป็นไอ้เลนสวนแล้วก็มีบางช่วงที่เป็น4เลนเป็น6เลนก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ว่าสิอยู่ในช่วงของตัวเมืองตัวหยังจั่งซี้เนาะก็สิขยายถนนออกมาเป็น4เลน6เลนก็ว่าไปเนาะแต่ว่าถ้าแม่นออกไปนอกๆแน่นี่ก็สิเป็นเลนสวนก็มีเนาะค่ะเนาะแล้วก็สิมีบางเส้นเนาะค่ะที่มีเสาไฟเป็นไม้อยู่เนาะค่ะสำหรับเมืองฟินแลนด์เนาะเพิ่นใช้ต้นไม้นั่นล่ะมาเฮ็ดเป็นเสาไฟเนาะก็สิมีบางช่วงคือกันนะที่เห็นน่ะต้นไม้ของเพิ่นน่ะแข็งแรงมากเลยล่ะสามารถรองรับหิมะได้อย่างสบายๆเลยล่ะที่เพิ่นเอามาเฮ็ดเสาไฟน่ะสิมีบางช่วงเนาะค่ะเนาะที่เห็นเป็นเสาไฟที่เพิ่นใช้ไม้น่ะใช้ต้นไม้ทั้งต้นนั่นล่ะเฮ็ดเสาไฟมาเบิ่งถนนหนทางบ้านเมืองของเพิ่นเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องงามอีหลีสำหรับถนนเมืองฟินแลนด์ก็สิสังเกตเบิ่งเนาะบ่ว่าสิเป็นซ้ายมือหรือขวามือนะเพิ่นสิมีถนนเส้นน้อยๆอยู่เนาะบางช่วงเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิมีถนนเส้นน้อยๆอยู่น่ะ เป็นถนนรถมอเตอร์ไซค์ ถนนคนย่างเด้อค่ะ ถนนจักรยานเนาะ เพิ่นสิแยกกันเด้ สำหรับประเทศนี้นะ คือถนนจักรยานก็คือถนนจักรยาน ถนนมอเตอร์ไซค์ก็คือถนนมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ถนนรถใหญ่ก็คือถนนรถใหญ่นะ เพิ่นบ่ให้แล่นนำกันเด้ สำหรับเมืองฟินแลนด์เนาะ เพิ่นแยกถนนให้เนาะค่ะ มอเตอร์ไซค์กับจักรยานน่ะใช้ถนนเส้นเดียวกันเนาะ ก็สิมีเส้นน้อยๆอยู่ข้าง บ่ซ้ายมือก็ขวามือล่ะ บางช่วงบางตอนสิเห็นเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นถนนแบบถนนเส้นใหญ่อีหลีน่ะ เพิ่นสิแยกให้เนาะ นี่นะ สังเกตเบิ่งเสาไฟฟ้าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เสาไฟฟ้าที่เห็นนี่นะ เป็นต้นไม้เด้อค่ะนี่นะ เป็นต้นไม้ทั้งต้นนั่นนี่นะ ต้นสนนั่นละ เพิ่นเอามาเฮ็ดเสาไฟฟ้าเนาะค่ะ แข็งแรงมากๆเลยนะ รองรับหิมะได้อย่างสบายๆเลยล่ะ ก็สิมีเป็นบางช่วงคือกันเนาะค่ะ สำหรับเพิ่นเอาต้นไม้นะมาเฮ็ดเสาไฟเนาะค่ะเนาะ บางช่วงก็เป็นเหล็กนั่นล่ะ แล้วแต่คือกันเนาะ แต่ว่าช่วงที่เห็นอยู่นี่เป็นต้นไม้เด้อค่ะเด้อ ไม้ทั้งต้นนั่นแหละ ซึ่งการเดินทางมาเที่ยวของเฮานี่ เฮาก็มีโอกาสได้เก็บคลิปมาฝากทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ สำหรับถนนหนทางต่างเมือง ถนนหนทางต่างแดนเนาะค่ะ เบิ่งถนนหนทางของเพิ่นเด้อ ยังงามอีหลี งามได้ใจเลยแหละ รถบ่ติดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง รถโล่งมากๆเลย ถ้าเทียบกับบ้านเฮานะ ถ้าเทียบกับเมืองไทยนะ ถือว่ารถบ่หลายเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าเทียบกับประชากรนี่ถือว่ารถหลายมากๆเลย เพราะว่าเมืองฟินแลนด์นะ เพิ่นมีประชากรอยู่แค่ 5 ล้านกว่าคนเนาะค่ะเนาะ เมืองไทยเฮานี่เกือบ 70 ล้านน่ะ คือความแตกต่างเนาะค่ะเนาะ เบิ่งถนนหนทางของเพิ่น สวยหรูดูดีมากๆเลยอะ ขับรถคล่องตัวมากเลยล่ะ สำหรับเมืองฟินแลนด์เนาะ เป็นประเทศใหญ่นะคะ บ่แม่นประเทศน้อยๆนะ เป็นประเทศใหญ่ แต่ว่าประชากรเพิ่นบ่ได้มีหลายเนาะ อย่างที่บอกเนาะค่ะ ประชากรเพิ่นมีอยู่แค่ 5 ล้านกว่าคนเนาะ ซึ่งเทียบกับถนนหนทางที่มีอยู่นะ ก็คือเหลือกินเหลือใช้น่ะ ไปไสมาไสนะ รถบ่ติดคือเมืองไทยเนาะค่ะเนาะ เมืองไทยนี่รถติดอีหลี แต่สำหรับอยู่เมืองฟินแลนด์นะ รถบ่ติดเนาะค่ะ เบิ่งถนนบ้านเมืองที่เจ้าเนาะ งามอีหลีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ จังหวะโค้ง จังหวะแยก จังหวะหยังนี่นะ เพิ่นเฮ็ดถนนหนทางอย่างงามเลยล่ะ เป็นประเทศที่สวยงามอีกประเทศหนึ่งเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องที่ทางช่องของเฮาได้เก็บคลิปมาฝากเนาะค่ะเนาะ ถนนหนทางต่างแดนเนาะค่ะเนาะ ระยะทางที่เฮาเดินทางอยู่นี่ก็ประมาณ 4 ถึง 5 ชั่วโมงเนาะค่ะ เฮาก็ได้ตัดคลิปมาฝากเป็นบางช่วงเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับภูมิประเทศที่อยู่ฟินแลนด์นี่ส่วนใหญ่ก็สิเป็นหินเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เพิ่นสิมีอาชีพเฮ็ดนาก็มีคือกันเนาะค่ะ สำหรับชาวนาเฮ็ดข้าวบาเล่ เฮ็ดข้าวโอ๊ตของเพิ่นนั่นล่ะเนาะ แต่ว่ากะพื้นที่ที่เป็นพื้นดินนี่ก็บ่ได้หลายเนาะค่ะเนาะ หม่องที่เป็นพื้นดินน่ะเพิ่นก็เฮ็ดนานั่นล่ะ สำหรับประชากรอยู่นี่เนาะ แต่ว่าภูมิประเทศส่วนใหญ่นะสิเป็นหินแล้วก็เป็นป่าเนาะค่ะเนาะ ส่วนใหญ่นะประเทศนี้นะสิเป็นป่าอยู่ประมาณ 80% เนาะค่ะ ผู้คนส่วนใหญ่ก็สิอยู่กับป่า อยู่กับธรรมชาติเนาะค่ะ สำหรับเมืองฟินแลนด์นะเพิ่นอยู่กับธรรมชาติอีหลีนะ เพราะว่าเป็นประเทศหนึ่งที่มีพื้นที่ใหญ่พอๆ กันกับเมืองไทยนั่นล่ะ แต่ว่าประชากรเพิ่นมีน้อยเนาะ ประชากรเพิ่นก็แค่ 5 ล้านกว่าคนอย่างที่บอกนั่นแหละเนาะ พื้นที่ส่วนใหญ่ก็สิเป็นป่าเนาะค่ะเนาะ 80% น่ะเป็นป่าเนาะ ผู้คนก็สิอาศัยอยู่ในป่าซะส่วนใหญ่เนาะค่ะ อยู่กับธรรมชาติเนาะ นี่ก็คือถนนหนทางของเมืองฟินแลนด์เนาะค่ะเนาะ ที่ทางช่องเฮามีโอกาสได้มาเที่ยวเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เลยได้เก็บคลิปมาฝากเนาะ ก็มาเบิ่งความแตกต่างเนาะค่ะเนาะ ระหว่างเมืองไทยกับเมืองฟินแลนด์เนาะค่ะเนาะ ซึ่งความแตกต่างของแต่ละประเทศก็สิมีความแตกต่างกันออกไปเนาะ เฮาก็มาถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ของเมืองไทยก็สวยงามดูดีคือกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่ได้ขี้เหร่นะสำหรับถนนหนทางเมืองไทยเนาะ แต่ว่าเฮาก็ถ่ายให้เบิ่งหลายเส้นทางแล้วคือกันเนาะ สำหรับมื้อนี้เฮาก็มาถ่ายของเมืองฟินแลนด์ให้เบิ่งเนาะ สำหรับเมืองฟินแลนด์เนาะค่ะเนาะ ช่วงที่เฮามานี่เป็นช่วงของเดือนกรกฎา เดือนสิงหาเนาะค่ะ ก็คือเป็นช่วงฤดูร้อนของเมืองฟินแลนด์นี่ล่ะ ที่เฮามาเที่ยวนี่เนาะ สำหรับช่วงนี้นะสิบ่มืดเร็วเนาะค่ะ กลางวันน่ะเพิ่นสิหลายเนาะ ประมาณทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนี่ก็ยังบ่มืดนะ สำหรับช่วงนี้เนาะ ช่วงเดือนกรกฎาสิงหานี่นะ แต่หลังจากหั้นมาก็สิเริ่มมืด เริ่มมืดเนาะค่ะ ช่วงนี้นะสิสังเกตเบิ่งเนาะว่าหน้ากระจกรถน่ะสิมีแมงมีหยังมาบินชนเนาะค่ะเนาะ ก็คือมันเริ่มค่ำแล้วนะ ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วจั่งซี้นะ แต่ว่ามันหังบ่มืดเนาะ มาเบิ่งถนนหนทางของบ้านเมืองเพิ่นเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวยงามอีหลีเด้อ ที่ทางช่องเฮาได้เก็บคลิปมาฝากทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแหน่ เบิ่งถนนหนทางบ้านเมืองเพิ่นเนาะ สวยงามมากๆเลยน่ะ ก็อย่างที่บอกเนาะค่ะเนาะ สำหรับถนนหนทางเส้นนี้ เฮาเดินทางจากเมืองกอสกาเนาะ แล้วเฮาก็สิผ่านเมืองฮามินา ผ่านเมืองโกโบลาเนาะค่ะเนาะ ผ่านเมืองมิกกิลีมาเนาะ แล้วก็สิมาโยเอนซูเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาสิมาเมืองโยเอนซูเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เลยได้ถ่ายคลิปมาฝากทุกๆคนเนาะ สำหรับคลิปถนนหนทางของต่างแดนเนาะค่ะเนาะ ของเมืองฟินแลนด์เนาะ ช่วงที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นไอ้เสาไฟฟ้าที่เป็นเสาไม้เด้อค่ะ นี่เนาะ มันเป็นเสาไม้เด้อค่ะเนาะ ซึ่งเป็นไม้ที่ทนทานแล้วก็แข็งแรงมากๆเลยล่ะ สามารถอยู่กับหิมะได้สบายๆเลยล่ะ สำหรับเมืองฟินแลนด์น่ะเนาะ นี่นะ เสาไม้เด้อค่ะเด้อ ที่เห็นอยู่นั่นนะ เสาไฟฟ้าน่ะ สวยงามมากๆเลยน่ะ สวยทั้งถนนเลยเด้อค่ะเด้อ ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ถนนหนทางของเมืองฟินแลนด์เนาะค่ะ สวยงามมาก พระอาทิตย์ส่องเนาะค่ะเนาะ เป็นช่วงทุ่มหนึ่ง ทุ่มกว่าๆแล้วเนาะค่ะเนาะ สิมีแสงพระอาทิตย์ส่องต้นไม้เนาะ เหมือนจะเป็นสีทองนะ แต่ว่ากะเป็นแสงพระอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ ยังบ่ถึงฤดูใบไม้สีเหลืองเนาะค่ะ ถ้าเป็นช่วงฤดูใบไม้สีเหลืองน่ะ สิงามกว่านี้อีหลี สวยงามแล้วก็ดูดีจริงๆเลย สำหรับถนนหนทางของเมืองฟินแลนด์เนาะค่ะ เฮากะเดินทางมายาวไกลแล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง การเดินทางของเฮา การเก็บคลิปมาฝากพ่อแม่พี่น้อง กะสำหรับคลิปนี้กะยาวไกลมากแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮากะสิลากันด้วยตรงนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ สำหรับทุกกำลังใจเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกัน ขอบคุณทุกการติดตามเนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ เฮากะเบิ่งถนนหนทางของเมืองฟินแลนด์ไปเรื่อยๆเนาะ สำหรับมื้อนี้เฮากะสิลากันด้วยตรงนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ